บัดนี้สิพาพี่น้องไปที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ ที่จังหวัดมหาสารคามเพิ่นจัดแสดงสินค้าโชว์ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากสิ่งทอนะคะ เพื่อเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่าย ตามโครงการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของผู้ประกอบการสิ่งทอจังหวัดมหาสารคาม ด้วยนวัตกรรมและกะเทคโนโลยีจากวัสดุธรรมชาติค่ะ นี่แหละค่ะ อยู่ลานแสดงสินค้าโซนเดอะการ์เด้น ห้างเสริมไทยคอมเพล็กซ์นะคะ อำเภอเมืองมหาสารคาม นายวิบูลย์ แววบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานเปิดกิจกรรมการจัดแสดงสินค้าโชว์ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากสิ่งทอ เพื่อเพิ่มช่องทางในการจัดจำหน่าย ภายใต้โครงการงบรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 งบกลาง โครงการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของผู้ประกอบการสิ่งทอจังหวัดมหาสารคามค่ะ ด้วยนวัตกรรมและกะเทคโนโลยีจากวัสดุธรรมชาติ มีนายกนก ศรีวิชัยนันท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ประธานสภาอุตสาหกรรม ประธานหอการค้าจังหวัดมหาสารคาม ประธานสมาพันธ์ SME จังหวัดมหาสารคาม ผู้จัดการธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม สาขามหาสารคาม ผู้ประกอบการโรงงานอุตสาหกรรม ผู้ประกอบการ SME และวิสาหกิจต่างๆ นะคะ เข้าร่วมงานค่ะ
การจัดแสดงโชว์ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากสิ่งทอเทื่อนี้นี่นะครับ สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดมหาสารคาม ร่วมกับภาคส่วนราชการและภาคเอกชนนะครับ จัดขึ้น 11 ฮอด 13 ตุลาคม เพื่อที่จะจัดแสดงสินค้าโชว์ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากสิ่งทอ จากการพัฒนาทักษะการออกแบบแฟชั่นและแปรรูปสิ่งทอ การสร้างแบรนด์ การออกแบบตราสัญลักษณ์และบรรจุภัณฑ์ รวมทั้งการใช้เทคโนโลยีพลาสมานะครับ เพื่อการย้อมสีธรรมชาติ และการผลิตสิ่งทอนาโนที่ผ่านการฝึกอบรม จากอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม และก็มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม วิทยาลัยอาชีวศึกษามหาสารคาม เป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับจากภาคเอกชน เพื่อเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่าย สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์สิ่งทอของจังหวัดนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มการจ้างงาน และเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนนะครับ สร้างงานสร้างรายได้ให้กับกลุ่มนี่แหละครับ แปรรูปผลิตภัณฑ์ต่างๆ นะครับเนาะ จากสิ่งทอนี่แหละครับ รวมทั้งสิ้นเนี่ย 20 กิจการที่ได้ร่วมโครงการและก็ร่วมกิจกรรมออกบูธแสดงสินค้าในเทื่อนี้พร้อมนะครับ
ค่ะ